แล้วไงคะหน้ามาตั้งเต๋อ
อืม เออเออเออ อืมอืม
กินอะไรอ่ะไหนบอกสิกินอะไร
ก็ไม่ยังไม่รู้
กิน watermelon เหรอ watermelon ไม่เป็นสีนี้ล่ะ หืม กินแตงโมแตงโมพันธุ์สีเหลือง กรอบมากเลย รู้สึกจะกรอบกว่าแตงโมสีแดง กรอบหวาน เสียงกัดเสียงกัดคุณน้องขา กินในมือให้หมดก่อนค่ะคุณน้องไม่ใช่เอาอันใหม่ เป็นโรคเลยเนี่ย อืม อืมเสียงกัดเสียงกัด กรอบโอ้โห มันฟินขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ไม่เย็นแล้วเหรอ ไม่ออกเย็นอืม
อืม
อือหือเออ กินทีละอันเดเอด้า
ยัง ยังเหมือนคิดเลย
กินทีละอันค่ะลูก พี่วินมาหยิบไปแล้วพี่วินมามาให้หม่ามาดูมาว่าภาวินกินด้วยภาวินก็ชอบกิน แตงโม อืมรุ่นนี้ไม่ต้องไม่ต้องการอ่านั่งเก้าอี้เด็กนะคะ เอาขาต่อมาต่อขาตัวเองได้ค่ะไม่แคร์ แล้วก็ยืนกินนะคะเป็นลิซ่าลิซ่ายืนลูกชิ้นยืนกินใช่ไหมคะ อันนี้ลิซ่าอะไรคะแตงโมยืนกิน แตงโมเหลืองด้วยค่ะ อือหือ กรอบขนาดนั้นเหรอคะดูสภาพเสื้อสิน่ะ ไม่ไหวจะซัก สารพัดอาหาร น้องเอด้าทำไมน้องกินแบบนั้นน่ะน้องกินทีละอันไม่ได้เหรอลูกฮะ น้องจะเลือกกัดแต่หวานๆทุกอย่างไม่ได้นะฮะ แล้วเหลือใครกินฮะดู พาเอด้า stop กินทีละอัน ไม่ใช่กัดทุกอันแล้วทิ้งแบบนั้นเออกินดีๆดู น้องเอด้ากินให้หมดก่อนแล้วค่อยเอาอันใหม่รู้ไหมทำไงกินให้หมดแล้วค่อยเอาอันใหม่เออกินในมือให้หมดก่อน ใช่ค่ะ กินเนี้ยปวดฉี่ดีจังเลย เย็น มันแซ่บขนาดไหนพาวินหมามาให้ให้ดูหน่อย เอาวิ่งอีกเอาวิ่งอีก เสื้อเก่าพี่ภาวินค่ะ ภาวินไม่ยอมใส่เอด้าใส่ได้เลยเป็นกระโปรงเลย เนี่ยเสื้ออย่างเงี้ยใส่อยู่บ้านดี เลอะปะ เลอะได้เลอะปะ น้องเอด้าไม่แคร์กินเข้าไปเลยกินได้ เม็ดมันบาง อื้อหือเสียงกรอบ กรอบกรอบ
เนี่ย
อืม อ่ะแล้วหักทำไมอ่ะ ไม่เล่นไม่เล่นจะกินก็กิน ไม่เล่น กินดี
มาจัง
ๆ ก็ทำแบบนั้นแหละอ่ะถูกแล้ว
ไม่ถูก เออ
อย่างเงี้ยเหรอ กัด กัดเลย วิ่งไปไหน มือเปื้อนหมดแล้ว
ก็น้องเปียหูอย่างนี้
อืม
ผมเปียหูอย่างนี้
ค่ะ เดี๋ยวคืนนี้มาม่าทำงานวันสุดท้ายแล้ว อาทิตย์หน้าเราหยุด semester หยุดพักร้อนกัน สี่อาทิตย์ เตรียมตัวเก็บข้าวเก็บข้าวของไปอยู่แคมปิ้งนะคะ ตอนนี้กำลังต้องเตรียมแพ็คของอีก ไปพักตาม เขาเรียกอะไร บ้านพัก ตามบ้านพัก ตามแคมปิ้ง ตามที่ท่องเที่ยว อะไรคะ อะไร ไม่ต้อง ไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องยุ่ง กินไป กินไปดีๆ เช็ดปาก เช็ดปาก เช็ดปากหน่อยเนี่ย โอ้โห อื้อหือ สูตรขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณ โอ้ เดี๋ยวตกอ่ะ เอาอีกเปล่า มาเช็ดปากเช็ดมือไปล้างมือด้วย ไปล้างมือด้วยมือเหนียว กินบัตเตอร์มาดูแล้วมันมือเหนียว
มาม่าไปกินเสียงอะไร
เสียงอะไรอะ
คนดูหน่อย
ดูอะไรมาม่าฟิล์มหน้าน้องอยู่
คนดูคลิปเล็กหน่อย ไม่มีคลิปเล็ก
โอเคพอแล้วค่ะ น้องเอด้าไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะคะหมาม่าเตรียมเช็ดก่อนค่ะมันหยดเปื้อนไปหมดแล้วเนี่ย โอเค อ่ะเอาพี่ภาวิน พี่ภาวินมาปรากฏตัวแล้วก็หาย อ่ะ ไปละ บ๊ายบาย เอด้าบ๊ายบายก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ ทำไงสวยๆอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้พี่ภาวินมา เออ ดีภาวินเก็บกวาดของน้องซะนั่นน่ะ เออ นั่นน่ะ เก็บกวาดแต่ซะน่ะ นั่นน่ะ เอด้าทำอะไรอ่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ
อืม